ชัดเจนกับเป้าหมายเพื่อความสำเร็จ เข็มทิศสำคัญกว่านาฬิกา ทิศทางสำคัญกว่าความสำเร็จ นี่คือคอนเซปต์ของการบริหารเวลา กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Thedifference กับแนวคิดทัศนคติดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เก่งแบบฉบับของตัวเอง บางคนวิ่งมาเร็ว แต่วิ่งมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เพิ่งรู้ว่าตัวเองวิ่งมาผิดทาง ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะทำความเร็วได้มากแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณกำลังเดินบนหนทางที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่าต่างหาก เป็นเรื่องแปลกที่หลายคนพยายามเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุดโดยไม่รู้ตัวเองเลยว่ากำลังวิ่งมาทำไม แล้วจะวิ่งไปทางไหน เห็นเขาวิ่งมาทางนี้กันเยอะก็วิ่งตามกันมา แล้วจะวิ่งไปทางไหน และพยายามวิ่งแซงคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะคิดว่าการเข้าเส้นชัยก่อนคือจุดหมายปลายทางของชีวิต ซึ่งจะได้การยอมรับและมีเงินทองเพียงพอต่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยที่ภายในลึกๆแล้วกลับรู้สึกว่าเส้นทางที่เดินไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจะเดินมาเลย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าในสังคมของเราทุกวันนี้ พยายามสร้างแรงผลักดันจอมปลอมให้เกิดขึ้นกับสมาชิกในสังคมทุนนิยม ให้เน้นการแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ส่งเสริมให้เกิดการเร่งรีบ เร่งด่วน และรอไม่เป็น ทำให้หลายๆคนวิ่งแข่งขันโดยไม่มีเป้าหมาย และเมื่อวิ่งมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว กลับรู้สึกว่ามาผิดทาง เพราะไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะไปทางไหน และต้องการอะไร เฮนรี่ เดวิด โทโรกล่าวไว้ว่า คนจำนวนมากตกปลามาตลอดทั้งชีวิต โดยไม่รู้ความจริงว่าปลานั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ หลักการสำคัญสำหรับการบริหารเวลาอย่างหนึ่งก็คือ ต้องรู้ให้ชัดเจนก่อนว่าเราต้องการจะไปไหน แล้วเดินไปไม่ใช่รีบเดินแล้วไม่รู้จะไปไหน เพราะทิศทางสำคัญมากๆ คงเป็นเรื่องตลกหากสนามฟุตบอลซึ่งเต็มไปด้วยนักฟุตบอลทีมละ 11 คน วิ่งแย่งลูกบอลกันแทบเป็นแทบตาย แต่ไม่มีประตูให้ยิง แล้วแบบนี้จะวิ่งให้เหนื่อยให้เมื่อยกันไปทำไม และก็คงตลกยิ่งกว่าถ้าหากเราขับรถออกจากบ้าน โดยไม่มีการตั้งเป้าหมายว่าจะไปที่ไหน ขับรถไปเรื่อยๆ ให้เปลืองน้ำมันเล่น ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้คงไม่สนุกแน่ๆ หากไม่กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนก็คงหาความสำเร็จยากจริงๆครับ ดังนั้น ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจน และกำหนดยุทธศาสตร์แห่งการเดินทางไปถึงเป้าหมายให้ประหยัดเวลามากที่สุด นี่คือหัวใจแห่งการบริหารความสำเร็จในชีวิตที่ถูกบอกต่อกันมากที่สุด เข็มทิศชีวิตสำคัญกว่านาฬิกา ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว บางคนเลือกที่จะทำงานเพียงเพราะเงินเดือนสูง มีศักดิ์ศรี แม้ว่าจะต้องแลกกับพันธนาการบนศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง ผมไม่เถียงนะครับ งานที่มีรายได้สูงนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ต้องการของทุกคน เพราะโลกปัจจุบันเงินเป็นดัชนีวัดความสำเร็จที่เห็นง่ายที่สุด แต่อยากจะให้ชี้เห็นว่าคุณค่าของเวลาที่สูญเสียไปเพื่อการวิ่งแข่งขันนั้นจะคุ้มค่ากันไหม เพราะสุดท้ายเราอาจจะกลับมารู้สึกว่าเดินมาผิดทาง ต้องไปเริ่มใหม่ เสียเวลา เสียความรู้สึก เสียโอกาส ไม่มีทางหวนกลับได้แล้ว คิดไตร่ตรองกับเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินให้ดีครับ ว่าใช่ที่คุณต้องการและรักจริงๆหรือเปล่า คิดไตร่ตรองกับเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินให้ดีครับ ว่าใช่ที่คุณต้องการและรักจริงๆหรือเปล่า บทที่ 4 ผมมั่นใจเต็มที่เลยว่า ข้อจำกัดไม่ว่าด้านไหนก็มีเสน่ห์พิเศษของมัน เสน่ห์ในความท้าทาย ให้เอาชนะข้อจำกัดนั้นๆ ความท้าทายทำให้ร่างกายหลั่งสาร อะดรีนาลิน สารนี้ ดีตรงที่มันมักจะกระตุ้นปลุกนักสู้ มีชั้นเชิงที่หลับไหลอยู่ภายในตัวให้เราตื่นขึ้น และผมใช้คำว่ามีชั้นเชิง เพราะเป็นนักสู้ที่เอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม ไม่ใช่พลังกล้ามเนื้อ เสน่ห์ของข้อจำกัดที่ถูกมองข้าม การมองข้อจำกัดในแง่มุมที่ดีนั้นสามารถทำได้จริง และผมมั่นใจว่าเป็นการมองที่ช่วยให้เราใช้สมอง ในการคิดเอาอุปสรรคต่างๆ ที่ยืนจังก้าท้าทาย กับเราอยู่ตลอดเวลาของมนุษย์ที่ผ่านมา ถ้ามานั่งคิดกันดีๆ จะพบว่า เราเจอ กับข้อจำกัดมาโดยตลอด มนุษย์เจอฝนตกทำให้เปียก เลยหาทางหลบ เข้าไปในถ้ำ หรือไม่ก็สร้างบ้านเรือนจากอิฐเพื่อป้องกันแสงแดด และฝนพอตกกลางคืนมืดมิด มนุษย์ก็หาแท่งไม้มาปั่นให้เกิดไฟ ขึ้นมา หาปลาโดยการล่าสัตว์ แม้จะเจอสัตว์ดุร้ายก็สร้างอาวุธมาต่อกรกับมัน และปราบมันลงได้ มนุษย์เจอกับโรคร้ายระบาด ซึ่งฆ่าชีวิต ไปนับหลายหมื่นหลายแสนคน ทำให้เราสืบหาสาเหตุของการเกิดโรค และนำเชื้อโรคมาวิเคราะห์ สร้างวัคซีนป้องกัน และผลิตยารักษาโรคเหล่านั้น มนุษย์สร้าง ยนตกรรมเพื่อเอาชนะข้อจำกัดเรื่องการเดินทาง ท้ายที่สุดหากมองให้ดี จะพบว่าข้อจำกัดเหล่านั้น ล้วนผลักดันให้คนเราพยายามเอาชนะ ด้วยสติปัญญาทั้งสิ้น ด้วยการขวนขวายหาทางออกให้กับปัญหา อย่างมีชั้นเชิง ทำให้ทุกวันนี้ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมากมาย มีการทดลองให้คนเล่นโยนห่วงใส่เสา ซึ่งอยู่ห่างแค่ 1.5 เมตร ปรากฏว่าคนโยนทุก คนโยนลงเสา ได้ทุกครั้ง นั่นเป็นเพราะว่ามันง่ายเหลือเกินกับระยะ ห่างแค่นั้น ดังนั้นเขาจึงทดลองใหม่ให้โยนห่วงไกลออกไปถึง 10 เมตร ผลการทดสอบไม่มีใครโยนห่วงเลย สักคนเดียว เพราะมันไกลเกินไป แต่การทดลองครั้งสุดท้าย เขาให้คนโยนอยู่ห่างจากเสาประมาณ 4 เมตร ผลการทดลองปรากฏว่ามีคนโยนได้บ้างไม่ได้บ้าง และคนโยนสนุกกับการโยนห่วงในระยะที่ 4 เมตรกันทุกคน การทดลองนี้บอกอะไรกับเราหรือครับ บางครั้งข้อจำกัดที่พอดีพอดีกับเราก็สร้างความสนุกให้กับการใช้ชีวิตของเรา เพราะถ้าอะไรที่ง่ายเกินไปหรือว่ายากเกินไป ก็ทำให้เราเบื่อไม่อยากจะลงแข่งกับมัน แต่อะไรที่ยากพอเหมาะกับกำลังของเรา จะทำให้เราสนุกสนานท้าทาย และอยากลงไปลุยกับมัน ลองสังเกตสิครับว่าจริงไหม ผมเชื่อว่าข้อจำกัดมีเสน่ห์อย่างที่เขาว่าจริงๆ หากเราหัดมองความท้าทายเหล่านั้น ว่าเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ในการก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดเหล่านั้น อย่าไปมองว่าเราเสียเปรียบตรงไหน แล้วเราทำอะไรไม่ได้มากแค่ไหน แต่ให้มองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง และเราจะหาทางแก้ไขข้อจำกัดเหล่านั้นได้อย่างไร ข้อจำกัดจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการที่เราจะใช้สติปัญญาหาทางออก หาทางแก้ไข และก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้ และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของข้อจำกัดไม่ว่าด้านไหนก็ตาม คือสอนให้เราทะเยอทะยานกล้าที่จะชนะตัวเองในข้อจำกัดนั้นๆให้ได้ ข้อจำกัดด้านภาษาที่ทำให้เราไปไม่ถึงไหนในหน้าที่การงาน ข้อจำกัดด้านความอายที่เราไม่กล้านำเสนอความคิดไอเดียใหม่ๆกับคนอื่น ข้อจำกัดด้านสุขภาพที่เราจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ ให้ข้อจำกัดด้านการเงินที่เราเป็นหนี้อยู่ เราต้องหาทางปลดหนี้ให้ได้ ข้อจำกัดด้านความขี้เกียจที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่งที่ทำให้เราเคยตัว ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ข้อจำกัดด้านเวลาที่เรามักจะบ่นเสมอๆว่าไม่มีเวลา แต่ทำไมเรายังมีเวลาทำสิ่งไร้สาระอื่นๆ อีกมากมาย นักก็ไม่รู้ และคนอื่นก็ไม่เป็นเห็นบ่นแบบเดียวกับเราเลย ข้อจำกัด ไม่ว่าจะด้านไหนก็มีเสน่ห์พิเศษของมัน เสน่ห์ในความท้าทายให้เอาชนะความจำกัดนั้นๆ ทำให้ กระตุ้นปลุกนักสู้มีชั้นเชิง ที่หลับไหลอยู่ในภายในตัวเราให้ตื่นขึ้น ผมเห็นคนพิการหลายคนมองข้ามข้อจำกัดความไม่พร้อมด้านศักยภาพ ความไม่พร้อมด้านกายภาพ ต่อสู้ดิ้นรนทำงานและ มีฝีมือเหนือคน ปกติที่ไม่พิการด้วยซ้ำ เรียกว่าพิการแค่ตัวแต่ใจไม่พิการ ว่างั้นอย่างนี้สิครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ของคำว่าการเอาชนะข้อจำกัด ที่เป็นรูปธรรม ชัดเจน บางครั้งนักสู้ที่หลับไหลอยู่ภายในตัวเรา กำลังรอเราปลุกมันให้ตื่นขึ้น เพื่อต่อสู้เอาชนะ ข้อจำกัดมากมายที่เราไม่กล้าเผชิญ ลองดูครับ ท้าทายตัวเอง ลองหันมาเอาชนะข้อจำกัดเหล่านั้นให้ได้ครับ การอ่านเติมเชื้อเพลิง พลังงานความคิด ตอนที่ 5 อับราฮัม ลินคอล์นเคยกล่าวไว้ว่า หากว่าผมมีเวลาตัดต้นไม้เพียง 8 ชั่วโมง ผมจะใช้เวลา 6 ชั่วโมง ในการลับคมขวาน การตัดต้นไม้ต่อเนื่องถึง 8 ชั่วโมงนั้น ขวานย่อมทื่อ หมดคมและ ไม่กินเนื้อไม้ หากว่าไม่ลับคมขวานให้คมเพียงพอที่จะทำให้ตัดต้นไม้ ไม่ดีเท่าที่ควร ชีวิตการทำงานก็เช่นเดียวกัน ต้องการมีเวลาอ่านหนังสือ อบรม พูดคุย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่น เพื่อลับคมขวานให้คมอย่างต่อเนื่อง การอ่านเติมเชื้อเพลิง พลังงานความคิด เคยมีคนกล่าวไว้ว่า คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น คนทั่วไปเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง คนโง่ไม่เรียนรู้อะไรเลย ส่วนหนึ่งของบทความนี้สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของอับราฮัม ลินคอล์น อดีตประธานาธิบดีสหรัฐชื่อดัง ที่เห็น ความสำคัญของการลับคมขวาน ซึ่งปัจจุบันคนไทยอ่านหนังสือกันน้อยมากๆ หาเวลาอบรมสัมมนา เพื่อเพิ่มพูนความรู้กันน้อยเต็มที แต่หากว่าหาเวลาเมาท์นินทา หรือหาเวลาไป ฝังกับโลกออนไลน์ทั้งหลาย จ้องคอมพิวเตอร์ หรือลงทุน เวลากับการดูทีวี ดูหนัง คุยโทรศัพท์นานๆ ดูจะมีเวลา ให้อย่างไม่ต้องสงสัย นี้อาจจะเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่า ที่ทำให้เราทำงานแล้วไม่สามารถพัฒนา ไปได้ไม่ไกลอย่างที่ใจต้องการ เพราะไม่ได้ลับขวาน ด้วยการหาหนังสือดีๆ มาอ่านเสริม สร้างพลังความคิด บางครั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นๆ หรือการหาเวลาเพิ่มพูนความรู้ นอกตำรา จากหนังสือ เว็บไซต์ และนิตยสาร เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก สำหรับยุคของการแข่งขันที่รุนแรงในปัจจุบัน ในขณะที่สังคมเราทุกวันนี้กำลัง มีกิจกรรม หลากหลายอย่างคอยแย่งเวลาของคนไปอย่างมากกว่าที่ทำอย่างมากกว่าเมื่อก่อน ทำให้เราอาจจะลืมหาเวลามาเพิ่มศักยภาพของตัวเอง ผมว่าเราคงต้องเริ่ม อย่างจริงจังสำหรับการหมั่นเติมประสบการณ์นอกห้องเรียนใหม่ๆ ให้กับตัวเองแบบเดียวกับที่ท่านลินคอล์น กล่าวไว้บ้างแล้ว ยิ่งปล่อยเวลานานเท่าไหร่ขวาน ด้ามเดิมของเราจะยิ่งทื่อมากขึ้น หากไม่รีบลับคมโดยความสำเร็จทุกประการ ผมมั่นใจอย่างยิ่งยวดเลยว่าเกิดจากจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ โดยการอ่านการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเข้าใจลึกซึ้ง จากนั้นจึงลงมือทำและ เรียนรู้เพิ่มเติมขณะที่ทำอยู่ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องและคอยเติมความเชี่ยวชาญลงไป ในเรื่องนั้น จนเกิดความสำเร็จมา ตามมา เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการอ่านเป็นการลงทุนที่มีแต่ผลกำไร เป็นการเก็บหอมรอมริบประสบการณ์จากคนอื่น และสร้างโลกทัศน์ที่กว้างไกลให้เรา เป็นการติดอาวุธทางความคิด เพื่อต่อสู้กับการแข่งขันในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเช่นทุกวันนี้ อีกทั้งยังเป็นการเติมเชื้อเพลิงความคิด เพื่อให้พร้อมสำหรับการใช้งานได้ตลอดเวลา คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม ก็ ล้วนมาเป็นนักอ่านด้วย ตัวยงกันทั้งนั้น กล้ายืนยันได้เลย ลองเปิดใจหาความรู้ใหม่ๆมาเติมสมอง และเพิ่มพูนประสบการณ์อื่นๆที่จำเป็น ต้องใช้สายงานของตัวเอง เพื่อให้พร้อมสำหรับการทำงานที่ท้าทายมากขึ้นในยุคนี้ครับ แล้วคุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในการทำงาน ผมขอแบ่งปันประสบการณ์เรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของทุกคนทั่วไป กับการฝึกฝนภาษาอังกฤษครับ เพราะเรื่องภาษาอังกฤษดูเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องเรียนรู้ แต่หลายครั้งผมพบว่าคนส่วนใหญ่ที่พบเจอไม่ได้ คนส่วนใหญ่ที่พบเจอไม่ได้มีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนให้สม่ำเสมอเพียงพอ เพื่อที่จะผลักดันให้ทักษะด้านภาษาอังกฤษของตัวเองก้าวหน้าขึ้น บ่อยทีที่หลายคนที่ผมเคยเจอ ฝึกฝนเพียงชั่วระยะเวลาแค่ชั่วขณะหนึ่งตามกระแส หรือตามเทศกาลที่ถูกปลุกมาจากสื่อต่างๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ทบทวน หรือหาโอกาสเรียนรู้ให้ต่อเนื่อง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษจึงเฟื่องฟูต่อไปอีกนานในประเทศไทย ตราบเท่าที่คนส่วนใหญ่ยังเป็นแบบนั้นครับ ดังนั้นแล้วนอกจากเราจะหมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองแล้ว อยากให้คอยเตือนตัวเองและวางแผนระยะยาวสำหรับการเติมความรู้ต่างๆ เข้าตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสม่ำเสมอกับ